วันนี้เรามารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Star Complex กันนะครับ ใน Star Complex เนี่ยจะช่วยเราดูแลเรื่องของสุขภาพ เพราะในนี้มีไขมันดีมาก ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับว่า ingredient ที่สำคัญในการดูแลร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ รายละเอียดของ Star Complex เนี่ยครับ Star Complex เนี่ยผลิตด้วยการสกัดเย็นนะครับ ซึ่งการสกัดเย็นเนี่ยคงคุณค่าของสารอาหารได้หมดนะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็คงรสชาติของวัตถุดิบ แล้วก็ไม่อันตรายต่อผิวหนังและดวงตา เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้นะครับ แล้วก็ทำผลิตออกมาในรูปแบบของ softgel นะครับ ซึ่ง softgel เนี่ยเขาจะทำมาจากใยของพืชนะครับ สามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้สูงครับ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานแล้วให้มันได้คุ้มค่าก็ต้องทานอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีก็สามารถทำให้เราดูดซึมสารอาหารได้ดีแล้วนะครับ แล้วเก็บง่ายทนต่อความร้อนที่สำคัญครับ มีแหล่งผลิตน้อยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโรงงานที่จะผลิตได้ต้องมีคุณภาพในการผลิตและแน่นอนเราโชคดีมากๆครับที่ได้โรงงาน Coffee Slender ในการผลิตผลิตภัณฑ์ดีให้กับเรา ซึ่งที่นี่เนี่ยครับมีมาตรฐานในการผลิตระดับ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน มี จี เอ็ม พี Codex เอช เอ ซี ซี พี Codex จี เอช พี นะครับ ฮาลาล แล้วก็ อย. ด้วยนะครับ และนำเข้าวัตถุดิบเกรดพรีเมียมระดับต่างๆ บนโลกใบนี้มาผลิตให้เราได้ทานกันนะครับ ด้วยการใส่ใจไม่ว่าจะเป็น Seven High นะครับอ่า High Research High Resource นะครับ High Technology High Innovation High Ingredient High Safe แล้วก็มาเป็น High Product เพราะฉะนั้นในเรื่องของ High ทุกอย่างเนี่ยครับ เราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในผลิตภัณฑ์หรือว่าสอบถามคนที่แนะนำผลิตภัณฑ์ให้เราก็ได้นะ เพราะว่ามันคือ Product ที่สุดยอดมากๆ ถ้ามี Seven High นี้นะครับ Ingredient สำคัญของ Star Complex นั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ในนี้จะมีน้ำมันถั่วดาวอินคา ซึ่งน้ำมันถั่วดาวอินคาเนี่ยมีโอเมก้าสามที่สูงมากๆ บำรุงสมองระบบประสาทในพัฒนาการในสมองของเด็กในทารกด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ ควรทานด้วยนะ ก็จะทำให้ลูกของเรานั้นคลอดออกมา เติบโตแข็งแรงสมวัย สมองสติปัญญาดี แต่ที่ต้องแลกมาคือเขาจะสนมาก ใครอยากได้ลูกที่เก่งฉลาด แล้วก็สมวัยให้ลูกทาน Star Complex นะครับ แล้วนอกจากนั้นในนี้ยังมีไฟโตสเตอรอล สารในกลุ่มฟีนอลิก แล้วก็แคโรทีนอยด์ด้วยนะครับ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ แล้วก็ลดอาการอักเสบของหลอดเลือด เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะลดอาการอักเสบของหลอดเลือดได้ แล้วก็ป้องกันเรื่องของหัวใจด้วย ปัญหาต่างๆที่เราคุยมาข้างต้นจะได้ไม่เกิดกับเราไง จริงไหม ต่อมานะครับ น้ำมันรำข้าว ในน้ำมันรำข้าวมีแกมมาออริซานอลที่สูงมากๆนะครับ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในหลอดเลือดของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็ยังมีสารกลุ่มฟอสโฟไลปิด โอเมก้าสาม โอเมก้าหก นะครับ ช่วยบำรุงสมองระบบประสาท ช่วยลดความเครียด แล้วก็เสริมสร้างความจำนะครับ ใครที่อายุเยอะแล้ว รู้สึกว่าเอาของไปวางตรงนั้น วางกุญแจ เอ๊ะ กุญแจฉันอยู่ไหน วางโทรศัพท์โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนนะครับ เราควรจะทาน Star Complex เอาไว้เพื่อช่วยป้องกันการความจำเสื่อม ทานยิ่งมากยิ่งดีทำให้เราเนี่ยไม่ต้องสูญเสียความจำในวัยที่เรายังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ ต่อมาครับ เมล็ดเฟก เมล็ดเฟกมีโอเมก้าสามที่สูงมากๆ แล้วก็มีสารในกลุ่มลิกแนนด้วย ช่วยลดการอักเสบนะครับ ลดการสะสมไขมันในผนังหลอดเลือดหัวใจนะ นอกจากนั้นยังมีโพแทสเซียม แมกนีเซียม แมงกานีส และก็ฟอสฟอรัสด้วย ช่วยควบคุมความดันโลหิต ปรับสมดุลของอารมณ์ ช่วยให้การนอนหลับพักผ่อนของเรานั้นดีและมีประสิทธิภาพได้ด้วย แล้วก็ช่วยให้เรานอนหลับง่ายหลับลึกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้หลายๆอย่างในชีวิตมันเครียดมากเลยนะครับ เรานั่งสมาธิทำใจแล้วก็ทาน Star Complex ก่อนนอน จะทำให้เราหลับง่ายขึ้น แรกๆผมก็เป็นคนที่นอนหลับยากมากนะครับ แต่พอเราปรับพฤติกรรมในการกิน อย่างเช่นผมทาน Star Complex ไปเนี่ย แล้วก็ตามน้ำ แล้วก็นั่งพักประมาณสัก สิบ นาที แล้วก็นอนนะครับ หลังจากนั้นทำอย่างนี้บ่อยๆ มันจะทำให้เรามีภาวะเคยชินครับ พอเราจับ Star Complex ใส่ปาก เอาน้ำตามปุ๊บ สัก สิบ นาที เราจะเริ่มง่วงโดยอัตโนมัติเลยนะ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ชิน แต่ทานมาแล้ว สอง เดือน สาม เดือน รับรองครับว่า อื้อหือ หลังจากนั้นใส่ปากตามน้ำเข้าไป สิบ นาที คุณจะไปสู่ อ่า พระอินทร์แป๊บเดียวมากเลยนะครับ รับรองได้เฝ้าพระอินทร์เร็วมากนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ น้ำมันงาขี้ม้อน ในน้ำมันงาขี้ม้อนมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวอย่างโอเมก้าสาม โอเมก้าหก นะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ แคลเซียม วิตามิน บี วิตามิน อี แล้วก็สารเซซามอนด้วย ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบนะครับ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็ชะลอความชราด้วยนะครับ การทานสารอาหารที่สำคัญน่ะ ทำให้เราอ่ะมีสุขภาพที่ดี ลดการอักเสบในร่างกายแล้ว โรคมะเร็งที่เรากลัวนักกว่าหนาเนี่ย เกิดจากการอักเสบซ้ำๆนะครับ ถ้าหากเราลดการอักเสบได้ โรคมะเร็งก็ลดการเกิดได้นะครับ คราวนี้สำคัญก็คือใครที่เคยมีภาวะเรื่องของญาติที่เป็นโรคมะเร็งอยู่แล้วนะครับ เราต้องดูแลตัวเองมากกว่าคนปกติ การทาน Star Complex ทุกวันเนี่ยจะช่วยเราลดในการเกิดโรคมะเร็งขึ้นได้นะครับ แล้วก็ใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วนะครับ อยากดูแลผิวพรรณหน้าตาทาน Star Complex ที่มีสารอาหารดีๆอย่างเนี้ยครับ จะทำให้เราเนี่ยสดใสอยู่เสมอนะครับ ต่อมาครับ น้ำมันกระเทียม น้ำมันกระเทียมนั้นจะมีสารอะลิซิน แล้วก็สารซัลเฟอร์ ซึ่งมีงานวิจัยแล้วว่าสารอะลิซินนั้นสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลร้ายหรือว่าเจ้า แอล ดี แอล ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ซัลเฟอร์ที่มีกลิ่นฉุนๆนะครับของกระเทียมนั้นนะยังคล้ายกับยาปฏิชีวนะกำจัดแบคทีเรียบางชนิดได้ แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยนะครับ วันนี้ใครที่เคยทานกระเทียมเนี่ยผมมองว่ามันดีนะ แต่ถ้าหากว่าเรามีกลิ่นฉุนมีกลิ่นปากในการทานกระเทียมแล้วมันลำบากมาก ทาน Star Complex ครับ ลองเอาใส่ปากแล้วกัดสัก ดูนะครับ จะรู้ว่าเอ๊ะกลิ่นฉุนไม่มีนะครับ รสชาติอร่อย แล้วก็ช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพได้เหมือนกระเทียมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทานที่ง่ายแล้วดีอย่างของ Star Complex ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ต่อมาครับ น้ำมันมะพร้าว ในน้ำมันมะพร้าวนั้นมีไตรกลีเซอไรด์สายกลางครับ ช่วยการเผาผลาญไขมันเลวนะครับ แล้วก็ลดการสร้างไขมันดีของตับได้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีกรดลอริก ซึ่งช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ลดการอักเสบของร่างกายด้วยนะครับ ในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วในการคั่วในการกินนะครับ ของโบราณเนี่ยกลุ่มแพทย์แผนไทยจะรู้ดีว่าเป็นน้ำมันที่ช่วยดูแลสุขภาพได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ การทานอะไรที่มากเกินไปก็เป็นพิษต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราได้ทานน้ำมันมะพร้าวที่อยู่ใน Star Complex เนี่ยวันละสองแคปซูลเช้าเย็นจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงโดยเราไม่ต้องไปควบคุมปริมาณการกินเลย เราก็จะมีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอๆ เรารวมสารอาหารที่ดีเอาไว้ใน Star Complex ให้คุณแล้ว กินง่ายนะครับ จับใส่ปากกัดตับน้ำตามเรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับ น้ำมันงาดำครับ ในน้ำมันงาดำมีวิตามิน บี รวมนะครับ มีแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส สังกะสี แล้วก็ธาตุเหล็กด้วย ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ ช่วยดูแลเรื่องของผมผิวกระดูกและระบบขับถ่ายหัวใจนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยด้วยว่า ในน้ำมันงาดำนั้นช่วยสามารถฟื้นฟูภาวะกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมข้อเสื่อมข้ออักเสบนะครับ มาถึงจุดนี้เนี่ยสารอาหารเยอะมากนะครับ ต่อมาครับโคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับ ต้องบอกว่าโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยให้พลังงานระดับเซลล์ในระดับไมโทคอนเดรียเลยนะครับ ช่วยลดอาการของไมเกรน ลดความดันโลหิตนะครับ ป้องกันภาวะหัวใจขาดเลือด ชะลอการเกิดโรคพาร์กินสัน ลดการเกิดโรคเบาหวาน โรคกล้ามเนื้อเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานไขมันความดันต้องทาน Star Complex นะครับ เพราะในนี้จะมีโคเอนไซม์ คิว สิบ นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีงานวิจัยเกี่ยวกับโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยเยอะมากๆ แล้วได้การยอมรับว่าเป็นแหล่งที่ผลิตโคเอนไซม์ คิว สิบ ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราโชคดีมากๆที่บริษัทของเราได้นำเข้าโคเอนไซม์ คิว สิบ มาให้ทุกคนได้ทานกันอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับ นี่คือ ingredient ของ Star Complex นะครับ ซึ่งดีมากๆหลายอย่างเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าทานเข้าไปแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆเลย ขอย้ำว่าทานเข้าไปแล้วนะ ถ้าเอากล่องมานั่งมองยังไงก็ไม่โอเค โอเคไหมยังไงก็สุขภาพไม่ดี ซื้อกล่องมาแล้วนั่งมองไม่ได้ มันต้องทาน มันต้องใส่ปากนะครับ แล้วใครบ้างที่ทานได้ ตั้งแต่เด็กโตเด็กวัยรุ่นนะครับ วัยทำงาน ผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ ผู้ใหญ่วัยชราทานได้หมด ต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะครับ แล้วแน่นอนใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันความดัน ใครยังต้องมีปัญหาเรื่องของเบาหวานอยู่ ใครยังต้องพบแพทย์หมอนัดอยู่นะครับ แล้วก็ต้องทานยาอยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังบ่งบอกว่าเราอาจจะมีสุขภาพไม่ปกติ เพราะคนปกติต้องทานหรือไม่ทานยาครับ แน่นอน คนปกติไม่ทานยา เราสามารถกลับมาแข็งแรงได้ โดยการทาน Star Complex แล้วให้หมอลดยาไปเรื่อยๆ ถ้าหากวันนี้ผมพูดมาเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย จำง่ายๆครับ Star Complex เนี่ยประกอบด้วยน้ำมัน หก ชนิด แล้วสารอาหารสำคัญ สอง ชนิดนะครับ รวมเป็น แปด อย่างนะครับ ช่วยดูแลเราได้ทุกส่วนของร่างกายตั้งแต่สมองหลอดเลือดภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ทานวันละ สอง แคปซูล ก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นมาได้แล้วนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยใครอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขอย่าประมาทนะครับ เพราะเรายิ่งอายุเยอะโอกาสที่เราจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพยิ่งมากไปด้วย เพราะฉะนั้นทานเอาไว้ดูแลสุขภาพได้ดี แล้วใครที่เป็นผู้สูงวัยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ผู้สูงวัย สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มขั้นแล้วนะครับ อยากใช้ชีวิตอย่างบั้นปลายอย่างมีความสุข ไม่อยากป่วย ไม่อยากทุกข์ทรมานต่อโรคภัยไข้เจ็บ Star Complex ช่วยได้นะจ๊ะ และแน่นอนใครทานยาอยู่ ไม่ว่าจะอายุน้อยอายุมาก ทานยาแค่ความเครียด ทานยานู่นนี่นั่น Star Complex สามารถช่วยดูแลเราได้ และแน่นอนวันนี้ใครที่รู้สึกว่าฉันมีค่าเหลือเกินนะครับ <coughs> นอกจากค่าน้ำค่าไฟค่าหนี้สินแล้วนะ ยังมีค่ารักษาพยาบาลนะครับ อย่าให้ถึงตอนนั้นนะครับ เพราะว่าค่ารักษาโรคหัวใจสมองหลอดเลือดหลักล้านนะจ๊ะ ค่าผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเกือบล้านนะจ๊ะ ค่าผ่าตัด อ่า เส้นเลือดไปก้านไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ก็เกินครึ่งล้านนะจ๊ะ ค่าทำบอลลูนหัวใจก็หลักแสนนะจ๊ะ ค่ารักษากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันก็แสนกว่าบาทนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีค่าแสน <laughs> แสนสาหัสต่างๆนะครับ หลักล้านต่างๆนะครับ อย่าให้ไปถึงตรงนั้นครับ เราดูแลสุขภาพด้วยหลักร้อยดีกว่า อย่าต้องไปเสียหลักล้านกับการที่ต้องไปรักษาตัวเองเลย และแน่นอนครับ วันนี้ใครก็ตามที่ลุกขึ้นมาเริ่มรู้สึกว่าพร่ามัว ใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเริ่มหัวใจสั่นนะครับ นะ วิงเวียนศีรษะบ้าง อย่าปล่อยผ่านเรื่องเหล่านี้ ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดี และแน่นอนครับ วันนี้ Star Complex เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราดูแลสุขภาพได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเด็กจนถึงวัยชรา ควรมี Star Complex ติดบ้านเอาไว้ แล้ว Star Complex เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่าย ทานง่าย ราคาถูก แล้วดูแลสุขภาพได้ดีอย่างคุ้มค่ามากๆ อยากให้ทุกคนในวันนี้ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลคนในบ้าน ดูแลเพื่อนบ้าน และดูแลรอบๆตัวเราด้วย เขาอาจจะยังไม่เจอวิธีที่ดีในการดูแลสุขภาพ แต่ถ้าวันนี้ทุกคนที่อยู่ในนี้ฟังแล้ว รู้แล้ว เข้าใจแล้ว อาจจะยังสื่อสารไม่ได้ บอกเขาครับว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ แล้วสามารถที่จะให้ความรู้กับเขาในการมาฟังผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วทำให้เขานั้นน่ะดูแลสุขภาพได้ดีมากขึ้น คนรอบข้างของเราถ้ามีสุขภาพดี มีรายได้ที่มี มีชีวิตที่ดี นั่นคือความสุขที่สุดของมนุษย์แล้วนะครับ